ใช่ไหมของแพรแพรร้องได้
ร้องได้
หรือเออของของจอยจอยคิดว่าจอยร้องได้ คิดว่าเอาอยู่ไหม
ลองดูค่ะ
ไม่คุณจะเดาให้ก่อน
น่าจะได้ตอนนี้ยังร้องไม่ค่อยคล่อง
คุณรู้แล้วว่าทำยังไงทำไปก่อน อ่ะเอาตาม origi อ่ะอ่ะลองโดยที่ไม่ต้องเปิด ร้องกับเปียโนเลย หาหาหาร่อง
จำไม่ได้
เสียงเลย
จำเนื้อได้ที่ไหนหรอ
อ้าว
离我远去不可量。
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดัง
今夜落我前多烦忧，说到对决却赢了，日本写手手更说，明早起一否去漂流。
ร้องไงแล้ว
ๆกูรู้แล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมเรื่องร้องออกเต็มนี้
ฮะ
อึดอัดจากวีคที่แล้ว เป็นแมนไม่ได้ใหญ่ใหญ่ต้องร้อง
อยากร้องแบบนี้ค่ะ
อยากร้องเป็นผู้ชายอยากร้องเป็นผู้ชาย
เด็ดด้วย แล้วคิดว่าร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
เออต้องอย่างนี้
เอาเข้ามา
แมนมาก อ่ะให้ที่อีกที่อีกที่ อ่ะท่อนแพรท่อนแพร
อีกแล้ว
one two three
又来这晚上颜色，有水听到就眼哭，
ลด volume
爱情连个句好辛苦。只有问一个明白，还可有这种糊涂，知多知少能知足。
看色个有眼红啊，ต้องเอาเต็มเลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
在人间的时点，何苦要上青天？不如员外聪明。โอ้ยยากแท้
ก็มีแค่นี้
อ่านภาษาไทยยังยากกว่า
อืม
อ่านภาษาไทยอ่านยาก
เอออ่านภาษาไทยยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเต๋าอีกทีครับ ท่านเอน่ะ One two three
这样那东流水离我远去不可料，今夜问我情多烦忧。
ฟัดโยฟัดโย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ฟัดโย
อ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าเพลงนี้ เพลงนี้เนี่ย เป็นผู้หญิงนำไปเลย จับคีย์ให้แต่ไม่ต้องสูงกับสูงนะ เอาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้คีย์อะไรนะ A flat A flat ฮะ ลองเล่น C ดิ ลองเล่น C แล้วเราก็เปลี่ยน เอาเช็คเช็คเช็คสองคนนี้ก่อน ต่อจะเพิ่งร้องนะ หนูร้องท่อนหนู
又又来这晚上颜色，
ยัง keep character เสียงต่ำอยู่
又对心到有眼苦，
อ่าฮะแน่นๆ
爱情两个字好辛苦。只有问你够明白，还是有种种糊涂，只都是少年之书。
看这个鸳鸯蝴蝶，不应该的年代，
ดังๆหน่อยจอย
可是就有那摆脱原时间的悲哀，呼呼的世界永远无敌，在人间里是点，何苦要想春天，不如远有童年。
มั่วไปเลย คือมันก็ทำได้หลายวิธีอ่ะลองร้องดิ เดี๋ยวได้ ทีนี้ก่อนเช็คต่ำก่อนดิ เจอเสียงต่ำดิ
多一生
เจอ
ถืออ่ะหันไปหา
多烦忧，说到对水水更了，水更小手手可说。
โอเครู้ละ เมื่อกี้คีย์เลยนะ
就是冰雪。
อันนี้ไม่คีย์สี่พี่เคยดีดิ
ฉันเจ้าชอบกินโอเล เซรามูนตาเลตกซ่วมตาย
เหมือนเดิมแพรวขึ้นก่อน สองสาม
又来这晚上颜色，
ตกซ่วมตกซ่วม
又对听到就眼哭，爱情连个句好辛苦。
โรงเรียนอะไรสอนมา
อ่ะจอยระวังนะ
只有问你个明白，
อันนี้ สูงกว่าเดิมเหรอคะ
还是有这种糊涂，
แต่ไม่เอาเตะล่างแต่ว่าสูงขึ้น
只都是少年之书。
看这个鸳鸯蝴不应该的年代，可惜谁又能摆脱人世间的悲哀？活活世间鸳鸯蝴蝶，在人间已是点，要哭要伤心田，不由人为童年。
โอเคทีนี้สบายไหม
ได้ค่ะ
หรือไม่มันเท่าคีย์ original
ไม่มัน
ไม่มันนะ
พอคีย์คีย์นี้แหละค่ะ
อ่าเช็คผู้ชายก่อนเต๋าอ่ะ
เต๋าเต๋าเช็คเช็คเต๋าก่อนดีกว่า
จู จูเด้อเด้อเสียงคีย์นี้
昨日是那丢流水里，我勇气不可量。
อ่ะฮะ อีจู ลองแกล้งร้องเพราะๆหน่อยดิจูจูจู
แกล้งร้องเพราะ
ตาสันจู
แกล้งร้องเพราะ
เออ จูเด้อ
全身更亮，这边就更愁。
เหมือนวาดผู้กันจีน อ่า
明朝金银不是漂流。
หน่อยดิ อ่าแล้วเราจะออกลูกคอได้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้
ไม่ใช่ท่อนหนู <laughs> ไม่ใช่ท่อนหนู
<laughs> อ้าวเอาไงเอาไงมันมีหลายวิธีมันมีประมาณนี้แหละสองวิธี
คีย์ดี
อันนี้เป็นคีย์เลยนะ D dog ครับ D dog
ตั้งแต่ผู้หญิงครับ
คีย์ดีได้ปะ
พี่ว่า E flat ดีกว่า ลองอีกลองอีกลองอีก
ลองอีกค่ะ
ของแพรยัง keep character ที่แน่นๆอยู่ จะจะใกล้กับผู้ชายเลยของของจอยบีบให้ เป็น นางในวรรณคดีจีนอีกนิดนึง ให้ลอยอีกนิดนึง
เอาท่อนเอาเตาก่อน
อ่ะ
ๆเราไม่ขึ้น
รอรอ รอ
今天可
รอรอต้องรอ
啦啦啦啦啦，
แนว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 
就到对全身更了，几分就处处更
ลงล้วงเอ้ย ดี
明朝金银不是漂流。
อ่ะ ปั้นมันโถหนึ่งสอง
又来这我声音笑，
แน่นมาก
要退休到这人苦，爱情两个字好辛苦。只有我一个
จะพอยังไง
อ่าดี
明白，孩子要走中途，知道聚散难结束。